สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลวันนี้พาเข้าสวนหลังจากที่เมื่อวานไม่ได้พาเข้าสวนเลยค่ะพามาเก็บผักหวานไปกินกับก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะอันนี้บักกะทอนหล่นลงมาจากต้นค่ะต้นเขาอยู่ด้านบนนะพอเขาสุกเขาก็จะหล่นลงมาค่ะโหระพากำลังงามเลยค่ะกินกับก๋วยเตี๋ยวเข้ากันเข้ากันอันนี้ค่ะผักหวานบ้านค่ะผักหวานบ้านนำไปผัดก็อร่อยนะแต่วันนี้เจ๊จะเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะอร่อยกินแท่นอันผักบุ้งกระแซบไปอีกแบบนึงค่ะอร่อยอร่อยโดยเฉพาะผักที่เราปลูกเองอร่อยจากใจวันนี้อร่อยสุดๆจากใจเลยค่ะมุมหน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งก็ยังไม่งามเท่าไรเลยค่ะมุมบวบของเราค่ะส้นบวบและฟักทองนะต้องเอาเหล็กมาเสริมค่ะเพราะว่าเขาเริ่มงามแล้วท่อแป๊บของเราเริ่มจะรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยต้องเอาเหล็กมาเสริมค่ะนาตอยค่ะน้องชายของแม่เจ้ยมาทำให้นะบักไฟค่ะบักไฟเก็บกินมือละหน่วยย่านมันเบิด <laughs> แล้วพี่น้องกินบักไฟแล้วก็ไปล้างผักกันเลยค่ะครัวเขียวเหนียวซับของเราเหมือนเดิมมุมครัวนะคะก็จะแยกออกมาจากตัวบ้านค่ะเปิดไฟก่อนนะคะเปิดไฟเพิ่มความสว่างไสวให้กับชีวิตเกี่ยวกันวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่มื้อนี้เจ๊กินเส้นบะหมี่ค่ะ กินไก่เปื่อยๆ เอา นุ่มละลายในปากเลย โหระพาสดๆจากสวนค่ะผักหวานเจ๊เอามาลวกเด้อ กากหมูต้มเกลือง ลูกชิ้น จ้า แซ่บแบบเต็มปากเต็มคำ ซดน้ำโกโก้ไม่ให้ยังอยู่ เห็นหอม ครับ ในส่วนนอกสอ กัดแบบนี้นะ เปื่อยสุดๆ ครับ ทำเองอร่อยเองค่ะ พากันได้หยังกินจ้ามื้อนี้ มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันพุธ ได้หยังกินเนาะ พี่น้องบ้านเฮา ค่ะ เวลากินก๋วยเตี๋ยว มักกินเส้นหยังจ้า เจ้ยนี่ วุ้นเส้นมาที่หนึ่ง ที่สองที่อันนี้ เส้นแบบนี้ค่ะ ส่วนว่ามักก๋วยเตี๋ยวหยัง หมู เนื้อ ไก่ เป็ด ได้หมดเลย ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เป็นแผนกเส้นเนี้ย แต่ว่าที่หากินยากนี่สิเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ จ้ะ น้องสอง น่องไก่ติดสะโพก เปื่อย อ่ะ อร่อยมาก หมุน หมุนจุนจุน มาต้องหิว มาต้องรอหน่อย อันนี้คือรอหน่อย <laughs> จ้า ผักหวาน จ้า แซ่บ